เต็มไปหมดตลกว่ะ เขา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีแบกเป้ก็พามาเที่ยว Safari World ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนของ Safari Park แล้วนะคะ ก็คือเราเข้ามาแบบงงๆ ด้วยความที่แบบมาตั้งแต่สมัยเด็ก ก็คือเราก็ต้องซื้อบัตรก่อน บัตรอ่ะมันจะแบ่งโซนเป็น Safari Park กับ Marine Park นะคะ เราจะแนะนำให้ทุกคนอ่ะมา Safari Park ก่อน แล้วก็ค่อยไป Marine Park เพราะว่าฝั่ง Marine อ่ะมันจะมีเป็นโชว์ใช่ป่ะเราค่อยไปดูทีเดียวเรามาขับรถในโซนซาฟารีก่อนนะคะ แล้วค่อยไปฝั่งนู้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับยีราฟกัน นี่ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับยีราฟตรงนู้นหูคนเพียบเลย ยีราฟก็เพียบเหมือนกัน <laughs> บุฟเฟ่ยีราฟ อ่าวันนี้ก็คือแบบฟ้าครึ้มอีกแล้วนะคะทุกคน เราไปที่ไหนฟ้าครึ้มตลอดเลยชีวิต แต่คือที่นี่นกเยอะมาก นกเต็มไปหมดเลย นกตัวใหญ่มาก สิ่งสำคัญในการมาโซนของ Safari Park นะคะ ก็คือห้ามเปิดกระจก แล้วก็ห้ามลงไปห้ามให้อาหารสัตว์ใดๆนะคะ ให้น้องเขาได้กินอาหารของเขาเนาะ เดี๋ยวเกิดแบบเราเอาอาหารข้างนอกมามันปนเปื้อนหรืออะไรน้องป่วยก็จะไม่ดีนะ ตัวเล็ก ขนเป็นสีน้ำตาลเลยอะไม่ไปด้วย <laughs> น้องไม่ไปว่ะ น้องจะอยู่กลางถนนแบบนี้ แดดออกแล้วทุกคนเป็นสัญญาณที่ดีว่าฝนจะไม่ตกนะคะ นี่คือแบบสนุกเหมือนตอนเด็กไม่เคยมาเลยเออตัวใหญ่มากทุกคน
มันจะออกแล้วนะมันออก
เสือมันหนีอะ เสือเพ่น เสือเพ่น สปาเสือ คือตอนนั้นเอาตีนเกาะขอบเลยอะตลก เอ็นดู ล่าสุดก็คือปีนมาดูข้างหลังแล้วจะได้ใกล้ชิดกว่า โอ้อะไรมันจะสบายขนาดนั้นนอนจับตีนซะด้วย น่ารักจัดๆนี่ใกล้มากใกล้มาก
เลย
อุ้ยขนเป็นสังกะตังไม่ไหว
นอนแบบ
เฮ้ยมันนอนหงายงั้นนะ เฮ้ยมันหลับจริงจังหัวห้อยเลยอะ ตลกว่ะ ไปเลี้ยงยีราฟกัน น้อง น้ำลาย น้ำลายหยดออกมาจากปากแบบ เป็นน้ำตกเลยจ้า เมื่อกี้เราก็ถ่ายรูปกับยีราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินเล่นกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูโชว์กันนะ ในโซนของ Marine Park นะคะ ก็จะมีหลายโชว์มากๆ ก็จะมีตารางบอกนะว่าอะไรจะโชว์กี่โมง ก็คือมันจะมีตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลย ก็คือดูไปเลยเพลินๆนะคะทุกคน ระหว่างเดินไปแต่ละโชว์ก็จะมีน้องๆแบบสัตว์ให้ดูไประหว่างทางเยอะแยะเลย อุ้ยมันว่ายหงายท้องอ่ะ
ว่าคนเร็วเลย เออ ว่ายน้ำ
เริ่มด้วยโชว์ช้างนะคะ ชีพด้วยวาฟเฟิลไส้กรอกค่ะ อืม ไส้กรอกชีสนะจ๊ะว่าไม่ได้ <laughs> ทีนี้ก็จะเป็นน้องคาปิบาร่า หลับไปหมดแล้วตากินอิ่ม โอ้ยโอ้ยยืนแล้วยืนแล้ว โอ้ย หาวหาวหาว นอนต่อดีกว่า จิงโจ้ ไม่มีตัวไหนกระโดดเลยทุกตัวนอนอืด <laughs> ดูดูกล้ามมันดิดูกล้ามมัน
อืม
กล้ามบันเริ่มเลยโอ้ยดูไอ้ตัวที่
ดูดูดูมันนอนดูมันนอน
ไอ้ตัวที่นอนเท้าดิ
เออ
กล้ามแขนอย่างใหญ่
เออ
ฟลามิงโก สวยอ่ะ สีส้มแบบ ไม่โฟกัสแล้ว ส้มมากๆน้องอูฐจ้า น้องน้อง น้อง คนเป็นล้าน จะบอกว่าโชว์โลมาดีมาก น่ารักสุดๆนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะไปดูโชว์สิงโตทะเลกันต่อ อยากจะแนะนำมากสำหรับโชว์นะ ก็คือโลมากับสิงโตทะเลห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะน่ารักมากเลย แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีอีกสองโชว์นะคะ ก็จะเป็นโชว์คาวบอย แล้วก็เป็นโชว์นกปิดท้ายตอนเย็นนะ ไปดูกัน มาก็ต้องกินไอศกรีมม้าลายนะคะทุกคน อืมรสชาติดี และตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราดูโชว์นกจบแล้วเมื่อกี้นะคะ จะบอกว่าโชว์น่ารักมากเป็นนกแบบ บินไปบินมาร้องเพลงพูดคุยต่างๆ ก็คืออยากให้มาดูกัน แล้วก็จริงๆอ่ะตอนเช้าอ่ะเราพลาดไปอีกโชว์หนึ่งก็คือโชว์ลิง ซึ่งเรามาไม่ทันเพราะว่าเรามัวแต่ไปขับรถดูในซาฟารีพาร์คนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะดูโชว์ลิงก็เผื่อเวลานิดนึงในการมาให้เร็วนะคะ มาตั้งแต่เปิดเลยเราจะได้มีเวลาไปดูลิงนะคะ ทุกคน แล้วก็อยากจะบอกว่าแนะนำมากๆสำหรับที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่มีกิจกรรมมากมายนอกจากการดูสัตว์เพลินๆในกรงนะคะ ก็จะมีการให้อาหารสัตว์ต่างๆ เป็นซุ้มนะคะ สามารถซื้อได้เป็นถังไปป้อนน้องถ่ายรูปกับน้องแบบใกล้ชิดสุดๆนะคะ พาเพื่อนพาแฟนพาลูกพาหลานพาพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาได้หมดเลยคือแนะนำสำหรับทุกเพศทุกวัยรับรองว่าทุกคนเพลิดเพลินแน่นอนนะคะ แต่อากาศร้อนมากขอให้ทุกคนเตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมทั้งพัดทั้งพัดลมไฟฟ้าอะไรก็ตามแต่เอามาให้หมดคือทางนี้ไม่ได้เอามา คือแบบพลาดมากเรื่องนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมากันเนาะสำหรับ Safari World แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง B BAEK PE ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย